เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เดอะ เบสท์ นะครับแล้ววันนี้มาอยู่กันในเกม Delta Force เช่นเคยนะครับและณตอนนี้เนี่ยผมก็กล้าที่จะมาทำคลิปนี้แล้วนะครับผมยังมีประสบการณ์ยังไม่มากพอแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยถ้าทุกคนสังเกตนะครับตอนที่ผมไลฟ์ผมเล่นเนี่ยเลเวลผมเนี่ยดันไปถึง ห้าสิบ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับนั่นก็แปลว่าประสบการณ์ในการเล่นของผมเนี่ยก็เริ่มมีละเริ่มมาแล้วนะครับเพราะว่าเลเวลเนี่ยมันก็ตันอยู่ที่ ห้าสิบ เนาะโอเคในวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกเรื่องของการ setting นะครับผมที่มือใหม่นะครับดูคลิปนี้อยู่เนี่ยสามารถเอาไปใช้ตามคือรู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะทุกคนส่วนบางคนนะครับที่มาถามถึงเรื่องของความไวนะครับเอาล่ะผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับผมว่าความเร็วของผมเนี่ยยังไม่คงที่นะครับก็ปรับเปลี่ยนทุกๆวันก็ปรับตลอดตลอดเนาะตอนนี้ก็ยังไม่นิ่งนะครับเดี๋ยวรอคลิปก่อนนะไม่น่าจะเกิน สองถึงสาม วันนี้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะแล้วผมก็จะอธิบายด้วยนะครับสำหรับในมือถือเนาะเพราะว่าผมเนี่ยก็เล่นในมือถือด้วยนะครับไม่ใช่ว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นในมือถือนะทุกคนเพียงแต่ว่าณตอนนี้ผมฝึกเล่นสิบนิ้วนะครับก็เลยไม่ได้เล่นในมือถือเนาะโอเคแล้วคลิปนี้นะครับถ้าทุกคนดูจบแล้วหรือณตอนนี้ที่ทุกคนกำลังเริ่มดูนะครับและชื่นชอบช่องผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยผมขอสักประมาณ หนึ่งพัน ไลค์ได้ไหมครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเกมนี้ต่อๆไปนะครับถ้าทุกคนอยากให้ผมทำเรื่อยๆนะปะถ้ากดไลค์กันแล้วเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ setting กันเลยดีกว่าครับเอาตั้งแต่พื้นฐานเลยนะ setting เนี่ยกดอยู่มุมนู่นครับผมข้างบนนู่นตั้งค่านะครับผมอันดับแรกเลยนะหลายๆคนเนี่ยเปลี่ยนภาษาไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงภาษาก่อนเลยนะแล้วก็เสียงพากย์ต่างๆนะครับก็คือโดยในการตั้งค่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่งงเนาะแบบนี้นะครับถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับก็เข้าไปที่ setting นะครับผมข้างบนมุมขวาสุดเลยนะจากนั้นเนี่ยทุกคนก็จะเจอคำว่า language นะครับผมหรือว่าภาษานะครับตรงนี้นะกดเข้าไปจากนั้นทุกคนก็จะเจออยู่สอง choice นะครับก็จะมีนี่ครับอันนี้คือ choice text นะครับผมก็คือตัวหนังสือแล้วก็ภาษานะครับอันนี้คือ choice แรกนะแต่ว่ามันจะมี choice ที่สองนะครับก็คือ voice นะครับผม voice เนี่ยก็คือเสียงนั่นเองหลายๆคนนะครับถามผมว่าพี่เบสครับทำไมเสียงของพี่เนี่ยเป็นเสียงพากย์ไทยนะครับอันดับแรกเลยทุกคนเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษใช่ปะเราก็ย้ายมานะครับผมให้เป็นภาษาไทยก่อนนะปึ๊บโอเคแล้วก็สังเกตเห็นไหมครับว่าตรงนี้มันจะกลายเป็นภาษาของเสียงพูดนะครับผมอันนี้ชัดเจนเลยหลายๆคนเนี่ยก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับสามารถเปลี่ยนได้นะมีหลายภาษามากๆนะครับแต่ว่าเราก็เปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยนะครับแต่ว่ามันต้องโหลดทรัพยากรก่อนนะก็โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับเสียงพากย์ของเราก็จะเป็นภาษาไทยแล้วนะครับโอเคในเรื่องของการตั้งค่าโหมดแรกนะครับถ้าทุกคนตั้งค่าภาษาไทยแล้วเนาะเราจะได้คุยกันง่ายหน่อยนะครับโดยในอย่างแรกเนี่ยก็คือโหมดนะครับผมโหมดเนี่ยมันจะมีอยู่สองโหมดก็คือ Warfare กับ Operation นะครับผมณวันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เล่นโหมด Operation ขนาดนั้นนะครับการตั้งค่าของ Operation เนี่ยน่าจะยังไม่ได้อธิบายขนาดนั้นแต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายเรื่องของ Warfare นะครับสามารถเลือกได้นะครับผมนี่ครับอยากเล่นโหมดไหนเนาะส่วนการตั้งค่าที่สองนะครับก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับผมพื้นฐานทุกคนต้องสังเกตก่อนนะครับว่าตั้งค่าพื้นฐานเนี่ยมันจะมีตั้งค่าต่อสู้แล้วก็ตั้งค่าควบคุมนะครับเราเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่าจะตั้งค่าต่อสู้หรือควบคุมก่อนนะครับแต่คลิปนี้เนี่ยสำหรับใครที่ไม่ทันนะครับย้อนกลับมาดูย้อนกลับไปย้อนกลับมาได้นะครับอย่าไปซีเรียสนะผมอาจจะพูดเร็วหน่อยนะครับแต่ว่าตรงฉิงแน่นอนโดยในอย่างแรกเลยก็คือช่วยเล็งนะครับผมไอตัวช่วยเล็งเนี่ยผมแนะนำว่าให้เปิดนะครับมันจะเป็นจังหวะหนึ่งที่มันจะล็อกเป้าให้เรานั่นเองนะครับก็คือมันจะดูดเป้าให้เรานั่นเองทุกเกมในมือถือมีหมดนะครับแม้กระทั่งในคอมบางเกมก็ยังมีนะครับช่วยเล็งเนาะแต่ว่าไม่ใช่โปรนะครับมันไม่ได้ล็อกจนกระทั่งที่เราแบบไม่ต้องคุมปืนอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะครับมันจะช่วยเล็งใน จังหวะแรกที่เราเจอศัตรูมันจะดูดเป้าให้นิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะส่วนตั้งค่าที่สองนะครับก็คือตรงนี้นะครับ scope ที่ปรับขยายได้โดยอัตโนมัติในส่วนตั้งค่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตั้งค่าเรื่องของการที่เราปรับ เอฟ โอ วี นะครับผมอ่ะอันนี้เก็บในใจไว้ก่อนนะ เอฟ โอ วี คืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับแต่ว่าเรื่องของ scope อัตโนมัติเนี่ยเปิดไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าเราตั้งค่า เอฟ โอ วี อยู่แล้วนะครับต่อไปเรื่องของโหมดการยิงนะครับมันจะมีอยู่สองโหมดนะทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหมว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของ Operation นะครับและถ้าขยับไปฝั่งขวาเราจะเจอกับ Warfare นะครับทุกคนต้องสังเกตดีๆนะครับว่าการตั้งค่าสองโหมดนี้เนี่ยมันแตกต่างกันนะครับเราไม่สามารถตั้งค่า Operation แล้วมันจะมา Warfare ได้นะครับต้องสังเกตดีๆนะเพราะว่าตั้งค่าสองตัวนี้เนี่ยแยกสองโหมดนะครับไม่ได้ใช้ด้วยกันนะครับมันจะแบ่งครึ่งตรงนี้เลยนะครับผมทุกคนโดยในตั้งค่าแรกนะครับก็คือการเล็งยิงอย่างรวดเร็วนะครับของ Warfare ตรงนี้เนาะก็คือมันจะมีปุ่มยิงด้านขวานะครับโดยถ้าเราสังเกตดีๆนะครับไอตอนแรกเนี่ยเราเข้าเกมมามันจะมีปุ่มนี้นะครับก็คือปุ่มยิงด้านขวานั่นเองมันจะมีปุ่มตรงนี้เนาะแล้วมันก็จะมีปุ่มยิงด้านซ้ายนะครับทุกคนจำปุ่มยิงด้านขวาตรงนี้ไว้ดีๆนะครับก็คือในตั้งค่านี้นะครับสำหรับใครที่เล่นสองนิ้วเนี่ยแล้วก็อยากกดยิงแบบให้มันซูมโดยอัตโนมัตินะครับก็เปิดตรงการเล็งยิงอย่างรวดเร็วได้เลยนะครับมันจะซูมให้เราอัตโนมัติแล้วก็ยิงให้เราอัตโนมัตินะครับโดยการกดแค่ปุ่มเดียวเนาะส่วนสามตัวเนี้ยมันก็เหมือนกันหมดเลยนะครับเล็งยิงอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วเหมือนกันเลยแต่ว่าเป็นอาวุธที่กำหนดแล้วก็อาวุธหนักอะไรแบบนี้นะครับอาวุธหนักก็เช่นแบบ อาร์ พี จี อะไรแบบนี้เนาะและถ้าเลื่อนลงมานะครับก็จะเจอกับโหมดการยิง shotgun อะไรอย่างนี้ไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็ตายตัวเลยนะครับสำหรับใครที่อ่านไม่ออกหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับสามารถจิ้มตรงเครื่องหมายไม่เข้าใจหรือว่า question mark ตรงนี้ได้นะครับเขาก็จะอธิบายแบบนี้ขึ้นมาเลยนะทุกคนง่ายมากนะครับเกมนี้ทำมาดีมากๆเลยทุกคนส่วนต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของ เอฟ โอ วี นั่นเองนะครับ เอฟ โอ วี เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะโดยปกติแล้วนะครับมุมมองของ เอฟ โอ วี นะอันนี้ผมปรับเป็นเจ็ดสิบหรือว่าน้อยที่สุดนะครับอันนี้คือเจ็ดสิบนะและผมจะเปลี่ยนไปปรับเป็นหนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะดีดนิ้วและให้ทุกคนเนี่ยสังเกตนะครับว่ามีความแตกต่างอะไรตรงไหนเนาะสำหรับตั้งค่านี้สาม สอง หนึ่ง เห็นไหมครับอันนี้ผมปรับจากเจ็ดสิบเนี่ยมาเป็นหนึ่งร้อยนะครับถ้าเราปรับ เอฟ โอ วี มาเป็นหนึ่งร้อยเนี่ยมุมมองภาพของเรานะครับก็จะกว้างขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าปรับน้อยเนี่ยมุมมองก็จะแคบลงนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปเจ็ดสิบอีกรอบนะไป เห็นไหมครับทุกคนมันแบบมันใกล้ไปนะครับบางที เห็นปะ แต่ว่าข้อดีนะครับของ เอฟ โอ วี เนี่ยก็คือถ้าเราปรับสูงเนี่ยเราก็จะเห็นมุมมองที่กว้างขึ้นแต่ว่าถ้าเราปรับน้อยเนี่ยมุมมองมันก็จะแคบลงสำหรับใครที่มองคนไม่ค่อยชัดนะครับก็ปรับ เอฟ โอ วี เนี่ยเป็นเจ็ดสิบก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่น้อยไปนะประมาณ แปดสิบเก้าสิบกำลังดีเนาะแต่ว่าผมเนี่ยจะปรับเป็นหนึ่งร้อยนะครับเพราะว่าการปรับหนึ่งร้อยเนี่ยมันได้มุมมองที่กว้างนะครับส่วนตั้งค่าต่อไปนะครับก็เลื่อนลงมาเนาะก็จะเจอการตั้งค่าต่อสู้พื้นฐานนะครับมันก็จะมีโหมดเล็งนั่นเองโหมดเล็งเนี่ยก็คือมันจะมีกดกดค้างแล้วก็ไฮบริดนะครับเดี๋ยวผมจะลองแบบกดให้ทุกคนดูก่อนเนาะถ้าเราตั้งค่าแบบกดนะครับถ้าเรากดซูมหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะกลายเป็นซูมแล้วก็ถ้าเรากดซูมอีกหนึ่งครั้งมันก็จะกลายเป็นปิดแต่ถ้าหากว่าเราตั้งค่าแบบกดค้างนะครับถ้าผมเนี่ยกดปุ่มซูมค้างมันจะซูมแต่ถ้าผมปล่อยมันก็จะปิดลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับกด ปล่อยกดมันต้องกดแช่ค้างไว้นะครับนี่กดค้างไว้ปล่อยค้างไว้ปล่อยค้างไว้ ปล่อยแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีแบบไฮบริดด้วยนะครับไฮบริดเนาะไอ้ส่วนไฮบริดนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเรากดเร็วๆหนึ่งครั้งเนี่ยปุ๊บมันก็จะเป็นการซูม ปล่อยมันก็จะเป็นการปิดซูม แต่ถ้าเรากดค้างมันก็จะเป็นการซูม ปล่อยมันก็จะเป็นการปิดซูมไฮบริดความหมายมันก็คือการผสมนั่นเองนะครับผมใช้ในลักษณะนี้คู่กันนั่นเอง แล้วก็มันจะมีตั้งค่าหลาย ๆ อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการเติมกระสุนจะยกเลิกการเล็งอะไรแบบนี้ แต่อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าผมไปทำอะไรนะ แต่ว่าผมปิดไปแล้วเนาะส่วนต่อไปการวิ่งจะยกเลิกการเล็งนะครับก็ตรงตัวเลยนะครับถ้าเราวิ่งอยู่เนี่ยตอนเราซูมเนี่ย scope มันจะปิด แต่ว่าอันนี้ผมแนะนำว่าให้ปิดไปดีกว่านะครับอันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับต้องสังเกตดีๆนะ การตั้งค่าแต่ละอันเนี่ยมันจะมีเรื่องของ Operation แล้วก็ Warfare นะครับซึ่งแตกต่างกันนะทั้งสองโหมดนี้นะแล้วก็การวิ่งจะขัดจังหวะการรักษานะครับอันนี้ก็ปิดไปเลยนะครับผมอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับเพราะว่ามันก็บอกตรงตัวอยู่แล้วนะทุกคนก็น่าจะไม่เข้าใจยากนะครับอันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ไปเล่น Operation นะครับก็แล้วแต่ทุกคนจะตั้งค่าแบบไหนเนาะส่วนต่อไปอันนี้สำคัญมากนะครับเมื่อทำการเล็งด้วยปืน sniper rifle เนี่ยจะทำการกั้นหายใจโดยอัตโนมัติเนาะซึ่งเกมนี้เนี่ยมันมีการกั้นหายใจด้วยนะครับมันจะทำให้เป้าเรานิ่งเนาะซึ่งเปิดไว้ก็ดีครับส่วนต่อไปก็จะเป็นขัดจังหวะการ reload ด้วยการยิง มันจะมีตั้งแต่ปิดขัดจังหวะ reload fire interrupt แล้วก็ขัดจังหวะแบบไฮบริดจริงๆเขาก็ทำการอธิบายมาอย่างดีมากๆเลยนะครับผมทุกคนคือในการตั้งค่านี้เนี่ยทุกคนอาจจะงงนะครับผมแนะนำว่าให้อ่านเองดีกว่านะครับเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันค่อนข้างมีรูปแบบเฉพาะเจาะจงของมันนะครับแต่ว่าผมจะอธิบายไอ้ตัวที่ผมใช้นะครับก็คือ fire interrupt นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการที่เรา reload ใช่ปะตอนที่เรากำลัง reload ไอ้ส่วนที่ผมตั้งค่า fire interrupt เนี่ยตัวที่ผมใช้นะครับก็คือตอนที่เรากดยิงไปแล้วเนี่ยและถ้าเรา reload นะครับแต่ว่าเรายังมีกระสุนในรังเพลิงนะสมมุติว่าเรายังมีกระสุนในรังเพลิงนะครับแล้วเราเนี่ยกดยิงแต่ว่าเรา reload ไปแล้วเฮ้ยแต่เห็นศัตรูมานะ reload ยังไม่เสร็จเลยเราสามารถกดยิงต่อได้ครับอ้าวอันนี้เป็นตั้งค่าที่ดีมากๆนะครับสมมุติว่าเรายิงแค่แบบ แต่ว่ากระสุนเนี่ยเราเหลือตั้งเยอะนะแต่จังหวะแบบเรากำลัง reload เนี่ยมีคนดันมีคนมานะครับเราสามารถยิงต่อได้เลยแต่ว่ากระสุนเนี่ยมัน reload ยังไม่เสร็จนะครับก็กด reload ใหม่แล้วก็กดใหม่ เนี่ย เข้าใจปะ โอเค แล้วก็ค่อย reload จริงๆ อะไรประมาณนี้เนาะ ดีมากนะครับ ตั้งค่าตัวนี้ ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวนี้นะครับผม Fire Interrupt นะครับ ผมไม่รู้ว่าสำเนียงที่ผมพูดถูกหรือเปล่านะครับ ส่วนการตั้งค่าข้างล่างนี้นะครับผม คือการตั้งค่าเนี่ยมันคือ throw and place นะครับผม มันก็คือตั้งค่าโยนและถืออะไรอย่างนี้นะครับผม มันเป็นเรื่องของระเบิดนั่นเอง เอาง่ายๆนะครับ มันก็จะบอกเลยว่ามี gadget หนึ่ง gadget สอง แล้วก็อุปกรณ์สนามรบนะครับเอาง่ายๆมันก็จะมี gadget ที่หนึ่งเนี่ย บางทีมันเป็นระเบิดอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ gadget ที่สองเป็นอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ผมแนะนำว่าให้ตั้งค่าเริ่มต้นไปก่อนเนาะ มันเป็นพวกระเบิดอะไรแบบนี้แหละ ถ้าเราตั้งค่าเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นมือถือเนี่ยก็คือมันจะกำไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เราต้องกดอีกรอบหนึ่งในการขว้างอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยแน่ๆครับ การขว้างแบบรวดเร็วก็คือกดปุ๊บขว้างปั๊บ <laughs> ผมแนะนำว่าให้ตั้งเป็นเริ่มต้นไปก่อนนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะทุกคน การตั้งค่าต่อสู้เนี่ยก็มีประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะขยับจากการต่อสู้นะครับมาเป็นควบคุมนะครับ ก็คือพื้นฐานต่อสู้ควบคุมเนาะ ย้ายมาที่ควบคุมนะครับ ควบคุมอย่างแรกที่เราเจอเลยเนี่ยก็คือการเอี้ยวตัวยิงนั่นเอง เอี้ยวตัวยิงก็คืออะไร มันก็คือการเอียงตัวแบบนี้นั่นเอง เอียงตัวไปทางซ้าย เอียงตัวไปทางขวา แบบนี้นะครับผมอันนี้คือการเอี้ยวตัวนะครับผมเห็นไหมนี่นะครับนี่คือการเอี้ยวตัวนะคือเมื่อวานผมไลฟ์อยู่มีคนถามเรื่องของการเอี้ยวตัวเยอะมากๆเลยนะ <laughs> เยอะจัดๆเลยในส่วนของการเอี้ยวตัวนะครับผมจะมาอธิบายก่อนเลยนะในอย่างแรกในการเอี้ยวตัวก็จะมีการเปิดและปิดเนาะก็คือถ้าใครอยากเปิดการเอียงตัวนะครับก็เปิดไปได้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับก็จะเจอกับการเอี้ยวตัวยิงอัตโนมัติแบบ เอ ดี เอส นะครับก็คือการตั้งค่านี้เนี่ยถ้าเราปิดไว้นะครับพอเรากดเอี้ยวตัวเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันจะไม่ซูมให้เรานะครับมันจะเป็นการเอี้ยวเปล่าๆนะแต่ถ้าหากว่าเรากดเปิดนะครับการเอี้ยวตัวของเราเนี่ยมันก็จะซูมให้เราแบบอัตโนมัติเห็นปะมันจะซูมให้เราเลย มันจะซูมให้เราแบบอัตโนมัติเลยส่วนต่อไปนะครับมันก็จะอยู่ในรูปแบบของการเอี้ยวตัวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นการเอี้ยวตัวยิงมันจะมีรูปแบบแบบคล้ายๆกับ scope เมื่อกี้เลยนะครับก็คือกดนะกดค้างแล้วก็ไฮบริดนะครับแบบกดเนี่ยก็คือกดหนึ่งครั้งมันจะซูมกดอีกหนึ่งครั้งมันจะปิดกดค้างก็คือกดค้างจะซูมปล่อยมันจะปิดซูมแบบนี้นะครับไฮบริดก็ผสมกันนะครับผมเนี่ยก็ปรับเป็นกดค้างนะครับต่อไปนะครับตั้งค่า เอ ดี เอส Lean Peek นะครับตัวนี้เนี่ยผมปิดไว้นะทุกคนการตั้งค่าตัวนี้ก็คือถ้าสมมุตินะครับว่าเราเนี่ยอ่ะเมื่อกี้ผมปิดนี่ว่ะกลับไปเปิดก่อนถ้าสมมุติว่าเราหน้าเนี่ยหน้าของเรานะครับติดกำแพงเกินไปนะครับแล้วเราเนี่ยกดเอียงจอเห็นปะถ้าเราเอียงเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่เอียงให้เรานะครับเพราะว่าหน้าเราติดผนังเกินไปนะครับแต่เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผมปิดไปเนาะเนี่ยมันจะแบบถ้าสมมุติว่าเราอย่างนี้กดกดอยู่หลังกำแพงนะฟับเนี่ยมันจะเป็นจังหวะอย่างเงี้ยถ้าเราหันหน้าออก มันจะเอี้ยวตัวให้เราอัตโนมัติถ้าหน้าเราติดกำแพงอ่ะมันจะไม่เอี้ยวให้ประมาณนี้นะครับแต่อันเนี้ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> ผมปิดไปดีกว่าเอาแล้วแล้วก็มาส่วนของ gyroscope นะครับโอเค gyro นี่คือแบบผมต้องถอด iPad ออกมาเลยว่ะ <laughs> gyroscope คืออะไรเดี๋ยวผมจะเปิด gyro ให้นะครับแล้วเรามาลองดูกัน gyroscope นะครับก็คือการเอียงจอแบบนี้นั่นเอง เห็นไหมครับ เอียงจอเอียงจอ นะครับผมมันมีข้อดียังไงตอนที่เราซูมนะครับแล้วเราจะกดยิงเนี่ยเราเนี่ยสามารถคุมปืนได้โดยการโอ้โหเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย นี่ครับ ได้ด้วยการเอียงจอแบบนี้นั่นเองพอฟึบ นี่ครับเห็นปะ นี่คือ gyroscope นะครับนี่เอียงจอแบบนี้นั่นเองสำหรับใครไม่เข้าใจสำหรับ gyroscope นะครับแต่ว่า gyroscope เนี่ยยังไม่จบนะครับมันก็จะมี gyroscope horizontal เอ่อ reverse นะครับผมมันจะเป็นเรื่องของการสลับถ้าสมมุติว่าผมเปิดตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของแกน x กับแกน y นั่นเองถ้าสมมุติว่าผมเปิดทั้งคู่นะอันนี้เนี่ยมันเป็นตั้งค่าสำหรับใครที่เปิด gyro แล้ว gyro ของเราเนี่ยมันดันสลับข้างนะครับเราสามารถเลือกนะครับให้มันกลับด้านกันนั่นเองถ้าสมมุติว่าผมเปิดนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าหากว่าผมหันขึ้นนะมันจะเป็นลงหันลงมันจะเป็นขึ้นหันซ้ายเป็นขวาหันขวาเป็นซ้าย <laughs> เข้าใจไหมครับอันนี้มันสลับมันกลับด้านกันนะครับผมแต่ setting เนี้ยเขาทำมาเพื่ออะไรเขาทำมาเพื่อคนที่แบบเล่นๆอยู่เฮ้ยทำไม gyro กลับด้านวะเราก็แค่มาเปิดตรงนี้นะครับให้มันสลับกันนั่นเองแต่ว่าถ้าไม่มีปัญหาก็ปิดไปนะครับโอเคส่วนต่อไปนะครับเป็นเรื่องของตั้งค่าหมุนกล้องนะครับหมุนกล้องคืออะไรโอเคปกติแล้วมันจะเปิดไว้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าถ้าเปิดไว้มันจะเป็นยังไงเนาะก็คือเดี๋ยวต้องดูที่นิ้วดีกว่านะครับก็คือถ้าหากว่าเราเนี่ยเปิดไว้นะครับเรากดปุ่มซูมนะอันนี้ผมกดปุ่มซูมนะปึ้ง มันจะลากนิ้วได้ครับมันจะลากนิ้วแบบนี้ได้หรือว่ากดเอียงมันจะลากนิ้วแบบนี้ได้เห็นไหม มันจะลากได้นะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้หรือว่าเราอยากปิดการลากนิ้วนะก็คือเราต้องมาปิดนะครับผมเราก็อ่านดูนะมันจะมีการหันไปยิงทางขวาการหมุนเอียง prone tuning นะครับการหมุน scope การหันหมอบคือพวกนี้เนี่ยมันก็ตรงตัวนะหรือว่าสามารถมากดที่เครื่องหมายคำถามได้นะครับส่วนตัวนี้ผมอ่ะจะปิดหมดเลยนะ ผมจะปิดทุกอย่างเลยนะครับเพราะว่าตอนที่เราเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของการซูมเนี่ยพอตอนเราซูมแล้วเนี่ยผมอ่ะไม่ได้อยากให้มันขยับได้นะครับผมเนี่ยขยับตรงนิ้วโป้ง นะครับผมผมจะขยับตรงนิ้วโป้งด้วยตัวเองเราไม่ได้จะมาขยับตรงนิ้วชี้ตรงซูมนะครับหรือว่าตรงเอี้ยวตัวนะครับมันจะขยับไม่ได้นะครับเราจะมาขยับเองนะครับผม get ปะอันนี้ปิดไว้ดีกว่านะครับต่อไปการหมุนกล้องเสร็จปุ๊บเนี่ยเลื่อนลงมาก็จะเจอกับควบคุมพื้นฐานนะครับอันนี้เป็น setting สุดท้ายแล้วนะครับผมโดยตั้งค่าแรกของควบคุมพื้นฐานนะครับก็จะมีการการวิ่งจะยกเลิกการย่อหรือการหมอบนะครับผมอันนี้ต้องดูดีๆนะครับตั้งค่านี้เนี่ยจะมีทั้งอ่า operation นะครับผมแล้วก็จะมีทั้ง warfare นะครับอันนี้จะแยกกันนะครับโดยในอย่างแรกอย่างที่เห็นนั่นแหละก็คือการวิ่งจะยกเลิกการย่อหรือการหมอบถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยหมอบหรือว่านั่งอยู่เนี่ยถ้าเรากดวิ่งอ่ะมันจะยกเลิกนะครับอันนี้ผมแนะนำให้เปิดนะเพราะว่าบางทีเรากดนั่งเนี่ยเราเผลอไปกดนั่งตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ยพอเรากดวิ่งเนี่ยมันก็จะนั่งไปนั่งไปนะครับนั่งไปช้าๆเนาะอันนี้ผมแนะนำว่าให้เปิดไว้นะครับส่วนต่อไปเนี่ยอันนี้เป็นโหมด operation อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับผมยังไม่ได้เล่นโหมดนี้เนาะยังไงก็ลองกดเครื่องหมายคำถามตรงนี้เพื่ออ่านได้นะครับพวกนี้เนาะส่วนทางขวามือนะครับก็จะมีเปิดใช้งาน Tactical Sprint นะครับของโหมด Warfare เนาะตั้งค่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออธิบายแบบนี้ก่อนโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเรากดวิ่งนะครับทุกคนสังเกตข้างล่างตรงนี้นะปุ่มวิ่งนะครับเห็นไหมตรงปุ่มวิ่งอ่ะถ้าเราลากนิ้วเนี่ยมาจนถึงปุ่มนี้นะครับปุ่มวิ่งตรงนี้เนาะนี่เห็นปะมันจะวิ่งเร็วนะครับ หรือว่าวิ่งอัตโนมัติเลยนะ เห็นไหม การลากปุ่มเดินเนี่ยมันจะมีอยู่สองรูปแบบนะครับคือถ้าเราเปิดเนี่ยเราก็กดเดินลากไปจนถึงปุ่มวิ่งนะครับมันก็จะวิ่งอัตโนมัติแล้วก็จะวิ่งเร็วมากๆแต่ว่าถ้าเราเปิดเป็นการใช้งานด้วยปุ่มเนี่ยมันจะมีปุ่มนะครับผมชิปละผมไม่แน่ใจว่าปุ่มผมหายไปไหน <laughs> คือมันก็จะเป็นปุ่มให้เรากดแล้วมันจะวิ่งให้เรานั่นเองนะครับเออมันก็จะเป็นปุ่มนั่นเองอันนี้ผมปรับแบบปุ่มนั้นเนี่ยให้มันจางเกินครับตาผมมองไม่เห็นนะว่าปุ่มมันอยู่ตรงไหนขอโทษจริงๆนะครับโอเคเลื่อนลงมานะครับก็จะเจอกับความไวการเล็งยิงนะครับเอาง่ายๆก็คือเรื่องของการเล็งนั่นแหละถ้าหากว่าเราเนี่ยกดเมื่อเล็งยิงหรือว่าค่อยๆไต่ระดับก็คือ scope ของเราเนี่ยมันจะตามที่มันบอกกันแหละอันนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับผมแนะนำว่าให้เปิดแบบทันทีดีกว่านะแล้วก็ต่อมาตรงนี้นะครับสลับอาวุธแบบด่วนนะถ้าหากว่าเราเปิดสลับอาวุธแบบด่วนนะครับผมมันจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับมันเป็นปุ่มการสลับอาวุธนะมันจะสลับจากพกนะครับไปเป็นอาวุธหลักถ้าหากว่าเราเปิดตั้งค่าตรงนี้นะครับมันก็จะมีปุ่มขึ้นมาให้เราสลับอาวุธนั่นเองแต่ผมเนี่ยปิดไปเพราะว่าผมไม่สลับอยู่แล้วนะครับสลับไปพกนี่ปรับมาอาวุธหลักนี่แทบจะไม่ทัน ส่วนตรงนี้นะครับข้างล่างตรงนี้เนี่ยพฤติกรรมการปีนข้ามกลางอากาศนะครับเอาง่ายๆคือมันตั้งค่าการปีนนั่นเองแบบเจอกล่องเจออะไรแบบนี้อันนี้เนี่ยมันจะมีตั้งค่าแบบปีนข้ามอัตโนมัติก็คือถ้าเรากระโดดไปตรงไหนเนี่ยถ้าเราเดินไปข้างหน้าแล้วมันมีจังหวะที่มันปีนได้เนี่ยมันจะปีนให้เราเลยนะครับแล้วก็มันจะมีการเปิดใช้งานด้วยการปีนด้วยการกระโดดถ้าเรากดกระโดดเนี่ยมันจะปีนให้เราผมแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยปีนอัตโนมัติไปเลยก็ได้แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมจะใช้เป็นการเปิดใช้งานด้วยการกระโดดนะครับผมจะกระโดดเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้อยากจะปีนอะเข้าใจปะเออจู่ๆมันก็ปีนให้เราอัตโนมัติอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าให้ปิดดีกว่านะครับต่อไปโหมดการกระโดดแยกปุ่มนะครับไอ้ตั้งค่านี้นะครับอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมคิดว่ามันจะเป็นปุ่มที่เขาเรียกว่ามีปุ่มปีนแล้วก็มีปุ่มกระโดดที่แยกกันนะครับผมอันนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมก็เลยแบบตั้งค่าแบบ close ดีกว่านะครับปิดดีกว่าโอเคตั้งค่าทุกอย่างในโหมดพื้นฐานก็หมดแล้วทุกคนน่าจะเข้าใจกันอย่างถ่องแท้นะครับต่อไปไปที่ควบคุมเนาะอันนี้จะเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับผมมันก็จะมีควบคุมแบบโหมด operation แล้วก็โหมด warfare นะครับผมบางทีเนี่ยคนเนี่ยกดมาที่โหมด operation นะแล้วก็มากดที่ปรับแต่งอ่ะแล้วคือปรับอะไรเสร็จเรียบร้อยบันทึกอะไรเสร็จเรียบร้อยแต่ดันไปเล่นในโหมด warfare นะครับปุ่มนี้มันก็จะไม่ไปตามคุณนะ <laughs> ปุ่มนี้จะไม่ไปตามคุณนะครับเพราะฉะนั้นจะปรับปุ่มอะไรจะปรับปุ่มยังไงเนี่ยต้องเลือกโหมดให้ถูกด้วยนะครับ Operation กับ Warfare เนาะโอเคต่อไปความไวนะครับความไวเนี่ยการ setting ความไวผมคิดว่าผมจะมาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าความไวเนี่ยมัน sensitive มากๆนะครับและผมต้องอธิบายอีกทีถ้าอธิบายคลิปนี้นี่หนึ่งชั่วโมงแน่นอนนะครับแต่เอาหลักๆเลยที่ผมตั้งค่าณตอนนี้เนี่ยความไวนะครับผมก็จะตั้งค่าแบบโหมดการหมุนเนี่ยเป็นตายตัวนะครับจะไม่เร่งความเร็วเนาะเพราะว่ามันไม่ละเอียดนะครับผมจะตั้งค่าโหมดหมุนเนี่ยเป็นตายตัวแล้วก็ความเร็วต่างๆเนี่ยก็ยังอยู่ร้อยนะครับยังอยู่ที่ร้อยอยู่เลยนะครับแต่ว่าเลื่อนลงมาเนี่ยมันจะมีเอ่อเรื่องของความไวกล้องนะครับไอ้ส่วนความไวกล้องเนี่ยตั้งค่าข้างล่างตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยความไวกล้องก็คือความไวตอนที่เรายังไม่ได้กดยิงนั่นเองนะครับทุกอย่างในนี้เนี่ยผมก็ปรับประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ลองแคปหน้าจอดูได้นะครับนี่ประมาณนี้เลยแคปหน้าจอดูได้นะอันนี้สำหรับความไวกล้องนะครับพอเลื่อนลงมานะครับก็จะเจอความไวการยิงนะครับความไวตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นความไวตอนที่เรากดยิงไปนั่นเองตอนที่เรากดยิงนะความเร็วก็ที่ผมปรับอยู่ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนอื่นๆที่เป็นหนึ่งร้อยเนี่ยคือผมยังไม่ได้ใช้ scope พวกนั้นนะครับผมก็เลยยังไม่ได้ปรับเนาะนั่นแหละผมก็เลยยังไม่ได้มาสอนเรื่องของความไวแบบละเอียดนะครับเพราะว่าบาง scope ผมยังไม่ได้วิจัยเลยผมยังไม่ได้ทดลองเลยนะครับผมแนะนำว่าเกมนี้เนี่ยปรับความเร็วอย่าให้สูงมากนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ห้าสิบแล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปทีละนิดนะสำหรับใครที่ปรับความเร็วเร็วเกินไปเนี่ยผมบอกเลยนะว่ายิงยากมากๆคุมปืนไม่นิ่งแน่นอนนะครับแนะนำว่าให้ปรับความเร็วให้ต่ำๆก่อนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มทีละนิดนะครับต่อไปตั้งค่าการเล่นนะครับผมก็จะมีทาง Operation แล้วก็ Warfare เนาะอันนี้ก็ตั้งค่าไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับตรงตัวเลยนะทุกคนทุกอย่างในนี้แต่ว่าในโหมด Warfare เนี่ยมันจะมีเรื่องของแผนที่ย่อมุมมองแบบหมุนตามผมก็เปิดไปนะครับ เอฟ โอ วี ทุกอย่างผมปรับสูงสุดทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของ เอฟ โอ วี รถ เอฟ โอ วี เครื่องบิน เอฟ โอ วี แบบไอคอน minimap อะไรอย่างนี้เนาะผมก็ปรับแบบสูงสุดนะครับ เอฟ โอ วี นะครับผมความหมายของมันเนี่ยก็คือมุมมองภาพนั่นเองนะครับยิ่งเราปรับสูงไปเท่าไหร่เนี่ยมุมมองมันจะกว้างขึ้นนะครับเห็นได้เยอะขึ้นแต่ว่าถ้าเราปรับน้อยลงเนี่ยมันก็จะแคบลงมันจะเห็นได้น้อยลงนั่นเองการสื่อสารโอเคอันนี้ช่างมันนะครับต่อไปกราฟิกนะครับผมกราฟิกเนี่ยผมแนะนำนะครับผมบอกเลยว่าการตั้งค่ากราฟิกนะครับอันดับแรกนะให้ทุกคนนะครับตั้งค่าอย่างแรกนะครับก็คือข้างบนตรงนี้นะแถบแรกข้างบนตรงนี้นะครับให้ปรับเป็นลื่นไหลก่อนเลยอันดับแรกเลยนะลื่นไหลก่อนเลยหลังจากนั้นลงมาอีกแถบหนึ่งนะครับแถบนี้เนี่ยให้สังเกตดีๆนะครับเขาเขียนว่าตั้งค่า frame rate นะครับ frame rate ก็คือความลื่นไหลของภาพนั่นเองแต่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับมือถือของคุณนะครับว่ามือถือของคุณเนี่ยรองรับกี่เฟรมนะครับอันนี้ต้องไปศึกษาเรื่องของ frame rate กันเอาเองด้วยนะครับศึกษาไม่ยากครับไม่งงด้วย search ใน YouTube เนี่ยก็เข้าใจเลยนะครับเยอะแยะมากมายเนาะผมแนะนำว่าให้รู้ก่อนว่ามือถือของเราเนี่ย frame rate เท่าไหร่นะครับแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วถ้ามือถือของเราปรับไม่ได้นะครับอย่างเช่นผมปรับมาตรงต่ำก่อนเนาะสังเกตเห็นได้ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมแล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฟรมเนี่ยสีมันจะไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เนี่ยสีหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฟรมเนี่ยมันจะไม่เป็นสีขาวนะครับมันจะกลายเป็นสีเทาเลยนะครับ iPad ของผมหรือมือถือของผมไม่รองรับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เฟรมนะครับแต่ว่ามือถือของผมเนี่ยรองรับหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าถ้าใครเนี่ย frame rate สีขาวสูงสุดตรงไหนนะครับให้กดตรงนั้นไปเลยอย่าปรับต่ำกว่านี้ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรนะครับถ้าทุกคนคิดว่ามัน lag หรืออะไรไม่ต้องไปคิดมากนะครับให้ปรับเป็นสูงสุดไว้ก่อนเลยนะส่วนภาพเนี่ยให้ปรับเป็นลื่นไหลก่อนถ้าหากว่าเราเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไหวอยู่นะโทรศัพท์ของเราเนี่ยไหวนะไม่ lag ไม่อะไรเลยก็ลองปรับเป็นมาตรฐานดูพอปรับเป็นมาตรฐานเสร็จปุ๊บเล่นไปเล่นไปเล่นไปมือถือของเราไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนี่หว่ายังเล่นได้ก็ปรับเป็นงดงามต่อโอเคเล่นงดงามเอ้ยเริ่มว่ะรู้สึกว่าก็มีอาการบ้างเล็กน้อยแต่ก็พอรับได้โอ้โหภาพสวยสนุกเดี๋ยวลองปรับไปอีกสักนิดสิแล้วเราก็ลองปรับมาเป็น เอช ดี ถ้าสมมติว่าปรับ เอช ดี เฮ้ยก็เหมือนกับงดงามก็ยังเล่นได้นี่แต่ว่าแบตไหลนิดหน่อยแต่รับได้อยากจะได้ภาพสวยก็ เอช ดี ก็ได้แต่ถ้าเราลองปรับมาที่ Ultimate โอ้โหอันนี้คือสวยสุดๆเลยอันนี้คือสวยมากตอนนี้แต่โคตร lag เลยเจอควันเจอ smoke ปุ๊บ lag ว่ะไม่ไหวแล้วโอเคก็ลองปรับลงดูพอปรับลงดูเสร็จปุ๊บเล่นอันนี้เออแบตมันไหลเกินไปว่ะภาพก็ไม่ได้ต่างอะไรมากก็ย้ายมาที่งดงามพอปรับมาที่งดงามโอ้โหเล่นสนุกเลยแบตก็ไม่ไหลภาพก็สวยอยู่ในจุดที่เรารับได้แล้วก็มือถือหรืออุปกรณ์ของเรารับได้นี่แหละครับก็คือเทคนิคการปรับภาพนะให้เหมาะกับมือถือหรือว่าแท็บเล็ตที่เราใช้อยู่นะครับและที่ผมใช้อยู่นะครับผมการปรับกราฟิกเนี่ยกราฟิกของผมจะปรับไปที่งดงามแล้วก็ frame rate เนี่ยปรับไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอันนี้คือการปรับจริงๆของผมนะแต่ผมเนี่ยสามารถปรับเป็น Ultimate ได้นะแต่ว่าบางทีเจอ smoke เนี่ยมันก็จะมีอาการนิดหน่อยนะครับแต่ผมปรับที่งดงามเพราะว่าผมเล่นหลายชั่วโมงนะครับจะได้ไม่กินแบตมากเนาะแต่ถ้าหากว่าเราปรับกราฟิกเนี่ยแบบสูงสุดนะครับปึ้งเห็นไหมครับว่าตัว frame rate เนี่ยมันจะย้ายจากหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมเนี่ยมันจะรองรับแค่สูงมากหรือว่าหกสิบเฟรมนะครับผมเห็นไหมครับว่าเก้าสิบเฟรมกับหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมผมไม่รองรับแล้วนะถ้าปรับภาพสูงสุดอ่ะมันจะกลายเป็นหกสิบเฟรมทันทีเห็นไหมครับผมมันก็จะทำให้ดูหน่วงๆกระตุกนิดหน่อยเพราะว่าเราชิน frame rate เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบอะไรประมาณนี้เนาะผมแนะนำว่าให้ปรับงดงามนะครับผมแล้วก็ frame rate สูงที่สุดนะแต่ว่าถ้าใครแบบมือถือไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็ปรับเป็นมาตรฐานหรือลื่นไหลก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะโอเคประมาณนี้เรื่องของกราฟิกนะ ส่วนสไตล์ภาพกราฟิกนะครับ อยากจะให้มองง่ายที่สุดนะครับผมก็คือถ้ามองง่ายที่สุดเลยนะ ภาพที่มองง่ายนะครับก็คือเบาครับผม ตรงนี้นะ เบา มันจะเป็นภาพที่มองง่ายแล้วก็มองสบายตาที่สุด แต่ภาพที่สวยที่สุดก็คือภาพยนตร์นะครับ อันนี้เลยภาพยนตร์ตรงนี้ ส่วนอันสุดท้ายตรงนี้นะครับจะเป็นภาพสีสดใสนะครับผม อันนี้ผมแล้วแต่คนชอบนะ แต่สำหรับผมแล้วนะผมชอบสมจริงที่สุดแล้วก็คือค่า standard ของมันเลยนะครับ โอเค ต่อไปเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเนี่ยก็จะเจอกับคำว่าอื่นๆนะครับ อื่นๆตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างละนิดอย่างละนิดแล้วกันนะครับโดยอย่างแรกเนี่ยระยะชัดลึกเนี่ยก็คือแบบมันจะมีมุมชัดลึกที่มองเห็นภาพใกล้ชัดกว่าภาพไกลอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าก็น่าจะประมาณนั้นแหละ พอเปิดไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เห็นความแตกต่างอะไรขนาดนั้นเนาะ ส่วนต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของเอฟเฟกต์ smoke เอฟเฟกต์ควันนะครับ แนะนำว่าให้ไหม้ไปนะครับ อย่าเปิดนะ ถ้าเปิดนี่กินสเปคมากๆ แต่ว่าถ้าใครแบบมีตัวแรงอยู่ในมือนะครับผมก็สามารถเปิดได้นะ ต่อไปก็เงาสะท้อนน้ำนะครับ ก็แน่นอนเงาสะท้อนน้ำน้ำจะสวย เอฟเฟกต์น้ำจะสวย แต่ว่าเปิดไปก็กินสเปคนะครับ ปิดไว้ก็ดีไม่เป็นไร ต่อไปก็เปิด Ray Tracing อันนี้เนี่ย โอ้โห กินสเปคที่สุดแล้ว แต่ว่ายังเปิดไม่ได้นะครับ น่าจะยังไม่รองรับนะ ยังไม่ได้เปิดกราฟิกนี้ แต่ว่าผมอยากลองเปิดมากๆไอ้ตัวเนี้ย ต่อไปก็จะเป็น anti aliasing นะครับ ตัวนี้จะเป็นทำให้ภาพของเราเนี่ยดูไม่เป็นหยึกเป็นหยักนะครับผม แบบมองไกลๆแล้วมันจะแบบยึกยึกยักยักมีเหมือนเส้นๆอะไรนะครับผม อันนี้ต้องไปทดลองกันเอาเองนะ ทุกคนจะเห็นภาพชัดเจนนะครับ ถ้าเรามองในระยะไกลเนาะ ผมแนะนำว่าตัวเนี้ยถ้าภาพมือถือของเราเนี่ยพอรับได้อยู่นะครับ เปิดไว้ก็ดีนะครับ จะทำให้ลบรอยหยักแล้วก็มองเห็นภาพในระยะไกลเนี่ยจะไม่แตกนะครับผม ตรงนี้นะ พอเลื่อนลงมานะครับก็จะเจอกับการจัดการแสงเชิงปริมาณนะครับ ก็คือมันจะเป็นเรื่องของความมืด ถ้าเราอยู่ในที่มืดมองข้างนอกเนี่ยก็จะสว่าง พออยู่อะไรแบบเนี้ยคือผมบอกตรงๆเลยว่าเปิดไปไม่มีประโยชน์แน่ๆนะครับ เป็นข้อเสียของเราด้วยซ้ำนะครับ <laughs> ปิดไปดีกว่านะครับผม แล้วก็ตั้งค่าต่อไปนะครับ Flash Eye Protection Mode อันนี้เนี่ยค่อนข้างงงนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าผมเปิดไปนะ <laughs> ก็คือความรู้สึกผมอ่ะมันจะมีอยู่สองอย่างเว้ย อย่างแรกนะครับก็คือแสงสไนตอนที่ซูมมาหาเราเนี่ยเราจะเห็นเป็นแสงนะครับ ผมคิดว่าอย่างแรกนะน่าจะเป็นอันนั้น เวลาที่สไนซูมมาเนี่ยมันจะเป็นแสง scope นะ มันจะสะท้อนมาโดนเรา เราก็จะรู้ว่าสไนเนี่ยซูมเรามาจากตรงนั้นอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าข้อที่สองเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของเวลาเราโดนเอฟเฟกต์แสง เอฟเฟกต์แฟลชหรือว่าเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ย มันจะสมจริงมากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ ประมาณนั้นนะครับผมก็ผมเปิดไปนะครับ พอเลื่อนลงมาเนี่ยก็จะเจอ Hit Effect นะครับ ตรงนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะได้ความสมจริงเนี่ยก็ปรับเป็นสีแดงก็ได้นะครับ ศัตรูก็เหมือนจะเป็นเลือดกระเฉาะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยเป็นสตรีมเมอร์นะครับ ก็ปรับเป็นสีเขียวนะ เดี๋ยวโดนแบน <laughs> อันนี้สามารถปรับสีเลือดได้นะครับ ถ้าเรามาที่ตรงเสียงนะครับ เสียงนะ ปึ้ง จริงๆ ผมคิดว่าเสียงก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นป่ะทุกคนปรับเอาเองดีกว่า ไม่ได้ยากนะครับ อันนี้เออแต่ว่ามันมีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือ Dolby Atmos นะครับผม โหมดนี้เนี่ยมันจะเป็นโหมดแบบว่าเสียงภาพยนตร์นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้เสียงแบบว่า Dolby Atmos นะครับ เสียงภาพยนตร์อะไรแบบนี้ก็กดเปิดได้นะ เสียงมันจะกระหึ่มขึ้นนะสำหรับใครหูฟังแพงๆหูฟังดีๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้เปิดนะ ได้อรรถรสในการเล่นแบบ Very good แน่นอนครับ แต่ว่าปิดไปดีกว่า ต่อไปยานพาหนะนะครับ ยานพาหนะเนี่ยเราสามารถปรับปุ่มได้นะครับผม โดยการที่มันจะมีอ่า operation mode นะครับ แล้วก็ความไวการสัมผัสอะไรแบบนี้เนาะ ก็มีความไวของ gyroscope ด้วยนะครับสำหรับ gyroscope รถอะไรแบบนี้ สามารถปรับได้แต่ว่าผมยังไม่ได้ปรับเลยนะครับผม เรื่องของ operation ยานพาหนะเนี่ยมันจะมีการควบคุมเนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรูปแบบแบบจอยสติ๊กหรือว่าปุ่มหรือว่าการแบบสไลด์นะครับ แต่จริงๆผมอยากลองแบบสไลด์เหมือนกันนะอาทิเราไปปรับกันดูได้นะครับผมว่าแล้วแต่คนชอบดีกว่า อยากขับรถแบบไหนเนาะสามารถปรับแต่งได้นะครับ โอเคครับ ก็หมดแล้วนะครับ การตั้งค่าทุกทุกอย่างนะทุกคนน่าจะครบแล้วนะครับ ถ้าพูดผิดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วแหละทุกคน ส่วนอื่นก็ล้วนแล้วแต่ให้ทุกคนไปฝึกนะครับ อ่าและที่สำคัญเลยมีคนอยากเห็นปุ่มผมนะครับปุ่ม สิบ นิ้วเนาะปุ่ม สิบ นิ้วของผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ปุ่มแรกนะครับ ปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มยิงนะ ใช้นิ้วก้อยนะครับผมในการกดนิ้วก้อยในการกด ส่วน gadget ก็คือ skill นะครับ จะใช้นิ้วนางในการกดปุ่มกระโดดนะครับ ใช้นิ้วกลางแล้วก็ปุ่มนั่งนะครับ ใช้นิ้วชี้ฝั่งนี้กดนะครับ ต่อไปมาฝั่งนี้นะ ก็จะใช้นิ้วก้อยนะครับผมในการกดซูม นิ้วนางในการกดเปลี่ยน scope นะครับ แล้วก็นิ้วกลางกับนิ้วชี้เนี่ยเป็นการเอียงตัวนะครับผม แล้วก็นิ้วชี้เนี่ยมี สองหน้าที่นะก็คือเอียงตัวฝั่งซ้ายแล้วก็ reload magazine นะครับต่อไปนิ้วโป้งทั้งสองข้างก็คือนิ้วโป้งฝั่งนี้เนี่ยก็คือกดเดินนะครับ แล้วก็นิ้วโป้งฝั่งนี้ในการขยับหน้าจอหรือการหมุนหน้าจอนั่นเอง ผมไม่ได้ใช้ gyroscope นะครับ โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้านะครับผมผมก็จะมาสอนแต่งนะครับปืนหลาย ๆ กระบอกนะ ให้ทุกคนนะครับ แต่งนิ่งยังไง สอนแต่งแบบแต่งยังไงให้นิ่งอะไรประมาณนี้ แต่คลิปนี้ขอ หนึ่งพัน ไลค์ก่อนนะครับ ถ้าได้ หนึ่งพัน ไลค์แล้ว จัดต่อยาวๆ ไปไปเล่นเกมกันต่อเลยดีกว่า Let's go.